ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องกระท่อมปลายนาคนบ้าโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอนะครับ การตั้งค่าชาร์จเจอร์นะครับ mppt ซูเออร์นะครับ พิกัดไม่เกิน หกสิบ แอมป์นะครับ ว่า จะการตั้งค่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดู การทำงานของชาร์จเจอร์นะครับ ใน ส่วนต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ท่านสมาชิกที่กดติดตามกันอยู่แล้ว หรือว่าท่านที่มาชมใหม่นะครับ ก็ ในในส่วนของ อาระบบนะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นระบบ ค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์มือ ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือ จะไม่ค่อย ทำเป็นระบบระเบียบ <laughs> เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็ เป็นการใช้งานที่แฝงกับการทดลองหรือ ลองคิดค้นระบบ ใหม่ๆนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ว่า จะตอบโจทย์นะครับของผมได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ช่องนี้ก็จะเป็นแบบงาน ดี ไอ วาย นะครับ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในอนาคตก็จะ ปรับปรุงนะครับ ให้สวยงามต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ระบบที่ใช้อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นระบบ เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ สองชนิดนะครับ รวมกัน หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ก็มีชนิดที่หนึ่งนะครับ เป็นฟอสเฟต นะครับ มือสองนะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ แล้วก็ ตัว เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ตัว เอ็น เอ็ม ซี อีก หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ก็ ขนานกันนะครับ โดยมีไดโอด คั่นนะครับ ไม่ให้ไฟจาก เอ็น เอ็ม ซี ไหลเข้าไปในฟอสเฟตได้ให้ฟอสเฟตเป็นกำลัง สำรองนะครับ ครับ เป็นตัว mppt นะครับ ยี่ห้อซูเออร์นะครับ สีเหลืองตัวนี้นะครับ เป็น mppt ที่รับแรงดันนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด นะครับ กระแสพิกัดไม่เกิน หกสิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็หน้าจอจะมีอยู่ในส่วนของนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วันที่นะครับ เวลานะครับ กระแสนะครับที่ ไหลสู่แบตหรือเข้าสู่ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ แรงดันนะครับ พี วี นะครับ เป็นกำลังนะครับ เป็นวัตต์ที่สามารถชาร์จลงในระบบได้นะครับ เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ในขณะนี้ซึ่งผม ตั้ง ไว้ที่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็คือเต็มแล้วนะครับ ก็จริงๆก็เต็มมาก่อนเที่ยงแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกำลังวัตต์นะครับ อ่า ขออภัย เป็น พลังงานนะครับ energy เป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ ก็คือ เป็นหน่วยนั่นเองนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ตัวนี้เป็นหน่วยที่สะสมมาตั้งแต่เริ่ม อ่า รันเครื่องนะครับ ก็คือเริ่มใช้งานชาร์จเจอร์ตัวนี้นะครับ ครับ ในการตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ตัว ปุ่มเมนูเลยนะครับ อ่า เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้การใช้งานนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับ แนะนำให้ไปตั้งค่า เอ่อ วันที่นะครับ แล้วก็เวลาก่อนนะครับ นี่ครับ ลองไล่ไปนะครับ เป็น ภาษานะครับ ภาษาก็ อ่า ภาษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาษาก่อน อังกฤษนะครับ ก็ ก็เป็นอังกฤษนะครับ ส่วนมากไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็กดออกไปที่เมนูก่อนนะครับ มาที่หน้านี้ก็เลื่อน หาไปที่ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปหา time and date adjustment นะครับ ก็คือเป็นเวลาและวันที่นั่นเองนะครับ กด enter ครับ ครับ เราก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เป็น เป็นปีนะครับ คริส คริสต์ศักราชนะครับ ก็คือเป็นพศฝรั่งนะครับ พศ สากลนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า เราก็เลื่อนไปนะครับ เป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ ถ้าไม่ใช่ อ่า ถ้าไม่ใช่ก็กดนะครับ กดเปลี่ยนได้นะครับ วันที่เหมือนกันนะครับ วันที่ก็ ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า เลยไปละ อ่า อีกรอบนะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เลื่อนไป เวลาตามนี้ไหม นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนตัวนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเปลี่ยน เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสองไปนะครับ ใช่ไหม ถ้า ถ้าชั่วโมง อ่า ถ้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองตรงนี้ ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อน เป็น อาจจะเป็นบ่ายสามหรือเป็นอะไรนะครับ ตามที่เป็นเวลาณขณะนั้นนะครับ ที่ตั้ง ที่ท่านนะครับ ตั้งค่านะครับ ต่อไปก็เป็นเวลา อ่า เป็นนาทีนะครับ เป็นนาที ถ้า กี่นาทีแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นถึงได้ถึงวินาทีเลยนะครับ ว่า เป็นวินาทีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็พอตั้งค่าทุกอย่างได้นะครับ เราก็ กด enter นะครับ กด Enter นะครับ ก็จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับเนี่ยในที่นี้ผม ตั้งค่าไปแล้วนะครับ ไม่อยากจะ ตั้งค่านะครับ ใหม่นะครับ ก็มันเป็นเวลานี้อยู่แล้วของผมนะครับ ผมจึงเลือกกดไปที่กลับไปที่เมนูก่อนครับ ครับก็ การตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เมนูนะครับ เข้าไปเมนูก่อน แล้วก็ กด parameter setting นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กด password นะครับ ดาวสามครั้ง up สามครั้งนะครับ เข้ามาในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่ type setting นะครับ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ ว่าใช้ชนิดไหนนะครับ ของผมตอนนี้ใช้ชนิดอ่า ลิเธียมไอออนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีหลายชนิดนะครับ ก็ มีทั้งเจลนะครับ liquid นะแบตน้ำนะครับลิเธียมไอออนนะครับ กดเลือกได้แล้วให้กด enter นะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกไว้แล้วผม ผมจะยังไม่กดตัวนี้นะครับ แต่ว่าท่านที่เพิ่งเริ่ม ตั้งค่านะครับ ให้กด enter ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็น แบตเตอรี่ rate voltage นะครับ อ่าตัวนี้กด enter เข้าไปครับ ของผมเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือว่าท่านใดจะเป็นระบบ สามหก สี่แปด นะครับ สิบสอง นะครับ ก็เลือกตามระบบของท่านนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด enter นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็น Charge Voltage Setting นะครับ ก็คือเป็นแรงดันชาร์จนั่นเองนะครับ ให้กด Enter เข้ามานะครับ ก็ตรงนี้ก็ Parameter นะครับ จะเอาตามนี้ไหมนะครับ ว่าจะชาร์จ floating charge ก็คือแรงดันชาร์จจะตามนี้ไหมนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเป็นนะครับ ยี่สิบแปด โวลต์แล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่ แรงดันชาร์จของแต่ละท่านนะครับ ว่าต้องการ เท่าไหร่นะครับ อ่า ต่อมาเป็น charge current นะครับ setting นะครับ เป็น charge current นะครับ เป็นกระแสชาร์จนะครับ ว่าตอนนี้ อ่า ต้องการให้ชาร์จเท่าไหร่นะครับ กด enter เข้ามานะครับ อ่า maximum นะครับ ก็คือพิกัดเครื่อง หกสิบ แอมป์นะครับ แต่เรา set limit นะครับ ไม่เกิน สามสิบ แอมป์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ ต้องการเท่าไหร่นะครับ เลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ท่านที่เพิ่งตั้งก็กด enter นะครับ ส่วนผมก็จะกดเมนูออกไปก่อนครับ อ่าต่อมาก็เป็น discharge limit นะครับ discharge limit ก็คือเป็นเกี่ยวกับช่องโหลดนะครับ ช่องโหลดว่าสมมุติว่าถ้า ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ให้เริ่มจ่ายโหลดนะครับ แต่ถ้า ลงมาที่ under protection นะครับ ก็คือต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์ก็คือไม่ให้จ่ายโหลดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น under volt protection นะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ก็คือตัดการใช้งานโหลดที่ออกจากช่องจ่ายจากชาร์เจอร์นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็น over recovery นะครับ ก็คือถ้าแรงดันนะครับกลับมาที่ ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ ก็คือไม่สูงไปกว่านี้นะครับ ให้ให้ช่องโหลดของชาร์จเจอร์ mppt นั้นทำงานได้นะครับ ก็คือให้ปล่อยโหลดได้นะครับ ส่วน over protection นะครับ ก็คืออไม่ให้ไม่ให้เกินนี้นะครับ ถ้าแรงดันเกินนี้ให้ให้ปิดการจ่ายโหลดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอลดลงมาอีกอเป็น สามสิบ โวลต์แล้วกันนะครับโอเคนะครับ ส่วน Factory Reset นะครับ ก็น่าจะอ่าเป็นปุ่มที่กด Reset กลับไปค่า default โรงงานนะครับ ครับ เดี๋ยวดูเมนูอื่นๆนะครับ ว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เป็นนะครับ เป็นเวลาแล้วก็วันที่เราก็ตั้งค่ากันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความสว่างนะครับของหน้าจอนะครับ จะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ ให้หน้าจอสว่างขึ้นนะครับ หรือจะทำให้มืดลงนะครับ ก็ปรับ ปรับตามนี้เลยนะครับ เอาไว้กลางๆก็น่าจะพอดีนะครับกดกลับนะครับเอาส่วนต่อไปก็จะเป็น contrast นะครับ adjust นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับจอนะครับว่าให้ขาวให้ดำนะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขอแค่เราดูสบายตานะครับ หรือมืดสว่างเราก็กดลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นสื่อตัวนี้เป็นเสียงนะครับ เสียงแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็จะให้ดังนะครับ ไมค์นะครับ bottom sound นะครับ หรือ alarm อะไรอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ ผมในส่วนของผมก็กดปิดไปนะครับ อ่าไปดูเมนูอื่นอีกนะครับ Record นะครับ มาดู record ไหมนะครับ อ่ะ มาดู ดี ซี output นะครับ setting นะครับ ก็จะมีการเลือกหลายๆอย่างนะครับ เป็น time control ไหมนะครับ ในกรณีนี้ผมใช้เป็น time control นะครับ ก็นี่ครับ ก็ติ๊กถูกเมื่อกี้ก็ ก็กดถึงช่องติ๊กถูกเมื่อกี้ก็กดตัวนี้นะครับ เลือกนะครับ เลื่อนต่อมาก็ตัวนี้เป็นเลื่อนเลื่อนเลื่อนตัวเลขนะครับ ผมเปิดเจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการเป็นเวลาอื่นนะครับ ปิดนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ มีอย่างอื่นด้วยนะครับ เป็น พี วี Control ไหมนะครับ ถ้าอยากให้ on นี่ ดี ซี on นี่ ให้ พี วี มีแรงดันนะครับ เท่าไหร่นะครับ อยากให้ปิดนะครับ ให้แรงดันเท่าไหร่อย่างนี้ครับ Tele Control ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อภายนอกหรือเปล่านะครับ ให้ปิด ปิดเลยไหม จะไม่ใช้อะไรอย่างนี้ครับ off เลยไหม automatic เลยไหมก็คือเอ่อเวลามีการชาร์จนะครับ ก็น่าจะถ้ากดเลือกตัวนี้ก็น่าจะมีพัดลมเป่าให้นะครับ เอ้ย ขออภัย <laughs> ก็น่าจะมีการปล่อยโหลดให้นะครับ ในกรณีชาร์จนะครับ อ่ะผมเลือกเป็น time control แล้วกันนะครับ เพราะผม อ่ามีพัดลมนะครับ พัดดูดอากาศร้อนนะครับออกจากระบบนะครับ ในช่วงนะครับ เริ่มตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาเลยนะครับจนถึง สิบแปดนาฬิกาอ่า ดี ซี output setting นะครับต่อมาก็เป็น communication ไหม อันนี้ก็น่าจะมีตัวเชื่อมต่ออะไรอีกนะครับ ส่วนผมไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะก็น่าจะจบครบกระบวนความแล้วนะครับ ในฟังก์ชันต่างๆนะครับ อ่ากดออกมาตรงนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ ก็ท่านใดที่นะครับสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อ่าสอบถามมาได้ที่นะครับ Facebook นะครับ ปองทวีศักดิ์นะครับ หรือในเพจก็ได้นะครับ กระท่อมปลายนาคนบ้าโซลาร์เซลล์หรือในช่องคอมเมนต์ในช่อง YouTube กระท่อมปลายนาคนบ้าโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ อ่ะในส่วนของการแนะนำนะครับ การใช้งานชาร์จเจอร์ตัวนี้นะครับ สีเหลืองก็ขออ่าหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีความสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็เชิญได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านที่ ให้กำลังใจกันนะครับมาโดยตลอด ไม่ว่าจะกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นช่องที่ยังไม่มีสมาชิก เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจในแนวทางการทำระบบนะครับของช่องนี้ก็ ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามได้นะครับ ก็จะทำคลิป มาแชร์นะครับให้กันนะครับเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ part ต่างๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ต้อง อาขอหยุดไว้ต้นนี้ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ